สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่ที่หน้างานอีกหน้างานหนึ่งครับผม อันนี้เป็นงานก่อและชั้นหนึ่งก่อเสร็จไปแล้ว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะชั้นสองก็กำลังก่อเนี่ยเทเคิร์ฟรอบๆนะฮะ เดี๋ยวจะได้ดูด้วยตอนนี้ผม ขึ้นไปดูแล้วรอบหนึ่งแล้วก็มัน ค่อนข้าง โอเคนะ ค่อนข้างโอเคแล้วก็ ก็มี บอกให้ทีมงานเรา ขอหยุดแป๊บนึงนะ ให้หยุดทำความสะอาดกันหน่อย อ่า เพราะว่าเราทำงานกันอย่างเดียวเนี่ย มันเริ่มจะติดขัด พอของพออะไรขึ้นไปข้างบนแล้ว มันเริ่มจะติดขัด ผมก็เลยจะ อ่ะขอให้หยุดแล้วก็เก็บของกันหน่อย เก็บของเพื่อให้ทำงานง่ายขึ้น ทำงานสะดวกขึ้น เนาะ แล้วก็ลดอันตราย ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผม เนี่ยก็อธิบายก่อนเนาะ บ้านหลังนี้บ้านสองชั้นนะครับ หลังใหญ่มาก ตอนนี้เจ้าของบ้าน ดันพื้น floor to floor คำว่า floor to floor ก็คือพื้นชั้นหนึ่งถึงพื้นชั้นสองเนี่ย ให้สูงประมาณ สี่เมตรยี่สิบ นะ ถ้าดูไปแล้วเนี่ย ตัวบ้านจะชะลูดจะสูงมากเลย สำหรับบ้านหลังนี้ ใครที่ชอบบ้านแนวนี้สไตล์นี้ ติดตามไว้เลยนะครับ สวยงามแน่นอน ตัวนี้ฝ้าเนี่ย ระดับฝ้าเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สามเมตรสามสิบ ได้เลยนะฮะ คือซึ่งปกติเราให้ที่ สองเมตรแปดสิบ ซึ่งก็สูงแล้วนะฮะนี่เจ้าของบ้านดันเพิ่มขึ้นไปอีก ดันเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น สามเมตรสามสิบ นี่เป็นการ request จากท่านเจ้าของบ้านนะเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ใครที่ชอบบ้านโปร่งโล่งๆสไตล์นี้ใช่เลยนะฮะ โปร่งโล่งมากแล้วจะเห็นว่าตรงนี้คานหายไปไหน ไม่ได้หายนะครับ คานผมเอาลงมาตรงนี้ฮะ มารับชานพักนะครับผม ตัวนี้ก็คือจะ เป็นกระจกบานใหญ่ อันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นกิมมิคเป็นเอกลักษณ์ของการออกแบบของ VP House เรานะฮะ คือจะไม่ให้จะพยายามไม่ให้มีคานตรงนี้เนาะ เนี่ยบ้านก็จะดูมีมิติ ซึ่งตรงเนี้ยเสาตรงเนี้ยด้านเนี้ยจะจะเป็นเสาสูง ต้องออกแบบเป็นเสาสูงนะฮะ เนี่ยต้องมีเสริมเหล็กเสริมคอนกรีตเยอะ ซึ่งคอนกรีตที่เราใช้ก็เป็นคอนกรีต สามสองศูนย์ เค เอส ซี เนาะ strength สามร้อยยี่สิบ เลยนะครับ ก็ค่อนข้าง over สักนิดนึงนะฮะ ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างใน เนี่ยพอให้ทำความสะอาดแล้วมันก็ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็เรียบร้อยอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าผมอยากให้ จัดให้มันโล่งๆหน่อยทำความสะอาดให้โล่งหน่อย นะครับผม เนี่ยพอมันทำความสะอาดแล้วมันก็โล่งนะครับ ไป บ้านหลังนี้เข้ามา ก็จะเป็นพื้นเป็นเป็นโถงโล่ง ตรงเนี้ยโห ไม่ได้มี double volume นะฮะแต่ จากพื้นถึงฝ้าเพดานเนี่ย สามเมตรสามสิบ เนี่ยนะครับ ของผมก็จะมีเห็นไหม เราจะมีการทำเอ็น อันนี้หนาประมาณสิบห้าเซนนะฮะอย่างน้อย ของเราหนาสิบห้าเซนแล้วก็มีข้างบนก็มีเอ็นอีกเห็นไหมครับ เนี่ยหนาสิบห้าเซนเสา เสาเอ็นคานทับหลังก็คือตัวนี้ นี่คือเสาเอ็นเห็นไหมฮะ อาจจะมียันถึงพื้นอย่างนี้เห็นไหมฮะ เสาเอ็นคานทับหลัง หน้างานที่เรียบร้อยจะประมาณนี้นะครับ แผงทึบก็จะมีกากบาทแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เวลาเราดูเราดูอะไรเราก็จะดูช่องแสงตามรอยก่อใช่ไหม ต้องอุดให้หมดนะฮะพวกนี้ต้องอุดให้หมดก่อนที่จะฉาบคอน ฉาบปูน นี่เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโถงหน้าบันไดนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับผมแล้วก็เป็นห้องครัวแล้วก็ ห้องซักล้างผมถือโอกาสอธิบายไปเลยนะห้องซักล้างอยู่นู่น อันนี้ก็เป็นห้องทำงานหรือเป็นห้องนอนได้นะครับ สำหรับตรงนี้ นี่บันได บันไดบ้านหลังนี้ ด้วยความสูงที่เพิ่มขึ้นบันไดจำนวนขั้นก็จะเยอะขึ้นนะครับผม ก็ หน้าขั้นนี้ประมาณยี่สิบเจ็ดนะครับผม เนี่ยเราจะมีก่อใต้เป็นห้องเก็บของนะครับใต้บันได ท้องพื้นท้องอะไรท้องบันไดเราเรียบร้อยตรงนั้นเราก็ต้องให้เอากระดาษเอาอะไรออกนะอุด อันนี้คือช่างเขาอุด ไป อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะห้องนอนนี้ก็จะโล่งมากเลยนะครับ โอเค อ่านี่อันนี้ที่เห็นนี่คือเหล็ก ที่ใช้เสริมในเสาเอ็นเรานะครับเหล็กที่ใช้เสริมในเสาเอ็น ทีนี้เราก็จะมีปลอกเป็นลูกโซ่เป็นปลอกอันนี้ห่างยี่สิบเซนยี่สิบเซนนะครับ ไปไปดูชั้นสองกัน เดินขึ้นบันไดเนาะ เขาน่าจะกำลังกวาดกันอยู่ เนี่ยคือถ้าให้มัน มาขวางมาอะไรเงี้ยการเดินการทำงานเราก็จะลำบากนะครับ ก็ไม่สะดวก มา เดี๋ยวผมอธิบายตรงขอบบ้านทั้งหมดนะฮะเราจะเทเป็น เคิร์ฟ เทเป็น curb หมดเลยทำไมต้องเทเป็น curb เพราะว่ากันความชื้น เป็น curb กันน้ำนั่นเองนะครับ จะมีนะฮะ ตรงห้องน้ำเราก็จะมี curb กันน้ำทั้งหมดนะครับ อิฐเราก็ต้อง พรมน้ำ ให้มันอิ่มบิ่มน้ำหน่อย เนี่ยมีเทเป็น curb นะครับ อันนี้เขาเทเอ็นตรงนี้ เทเอ็นแล้วก็ อ่างานก็งานเทเอ็นนะครับ ผู้หญิงผู้ชายก็ก่อได้นะครับนี่ครับมีตรงนี้เป็นห้องน้ำนะฮะก็จะมีเขือบ บ้านหลังนี้ห้องน้ำข้างบนหนึ่งข้างล่างหนึ่ง ไอ้ทรายก็ขนขึ้นมา เห็นไหมพื้นที่พอ จัดแล้วก็จะ เริ่มกว้างเริ่มโล่ง มีเอ็น นะครับ เสียเวลาแป๊บเดียวฮะ นี่ก็จะเป็นเหล็ก เสาเอ็นทับหลังเหล็กหกนะครับเหล็กหกอันนี้เหล็กเก้าอันนี้เหล็กหก จะผูกเขาเรียกเป็นลูกโซ่เนาะ เป็นลูกโซ่ เจาะเสียบใช้น้ำยาอีพ็อกซี่ จะเห็นปูนตรงเนี้ยเขาเรียกปูนน้ำยาอีพ็อกซี่นะ มีตีลาย ก่อ แล้วก็ที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ เนื่องจากเรามีบ้านข้างเคียงแบบนี้นะครับ เรื่องของฝุ่นเนี่ยการ ทำความสะอาดอะไรเราต้องมีรดน้ำพรมน้ำก่อนก่อนที่จะกวาดเพราะว่าไม่ให้ฝุ่นปลิวไปโดนบ้านข้างเคียงนะครับ เนี่ยเรามีเพื่อนบ้านนะ เราก็ต้อง ใจเข้าใจเรา เนาะแล้วก็เรื่องเรื่องเสียงเนาะช่างเนาะเรื่องเสียงเราก็ไม่ได้เสียงดังไม่ได้นี่เออ เราพยายามแล้วก็ เราไม่ได้ทำโอเราก็ประมาณสักห้าห้าโมงหกโมงแล้วก็เลิกอ่ามันก็
ถ้าคนคนข้างบ้านนี่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคงคงรู้มาทำอ่ะ
เออ
ก็ไม่มีเสียงอะไรเลยมีแต่
มันไม่มีเสียง
เวลาสองสามวันมาก็
เออ
ปิดก็ปิดหมดเลยว่า
เออ
ช่างมาตอนไหน
นี่นี่แล้วเดี๋ยวอีกอีกอย่างหนึ่งที่ที่จะให้ทำก็คือทำราวกั้นหน่อยเนาะเพราะว่าเรามีเด็กมีอะไรเดินขึ้นเดินลงเนี้ย มันก็ห้ามไม่ได้เนาะเราก็ต้องหาทำมาหากินอ่ะ
แต่ไม่นี่หรอก
เนาะ
ทำดู
เออ เขารู้แล้วใช่ไหมเขาตกบ่อยใช่ไหม <laughs> เขาเขาเขาตกบ่อยเขาเลยรู้เลยใช่ไหม <laughs> เอานั่นนี้จะเป็นน้ำยาอีพ็อกซี่นี่ไงตรงนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แต่ตรงนี้ต้องทำต้องทำราวกั้นนะอย่าลืมนะเดี๋ยวผมมาอีกนะ มาดูอีกทำราวกั้นมันก็จะปลอดภัยกับเราเองเนาะ โอเคไป ก็ เนี่ยการตรวจงานหรืออะไรเงี้ยถ้าเราเข้ามาบอกเขาอยู่เรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้เรียบร้อย หน้างานมันก็จะโล่งจะอะไรไปหมดเนาะ ก็สำหรับท่านใดที่ สนใจจะสร้างบ้านนะครับผม นะฮะก็สามารถเอ่อท่านใดที่สนใจจะสร้างบ้านโซนภาคตะวันออกเนาะโดยเฉพาะจังหวัดปราจีนนะครับ จังหวัดปราจีนชลบุรีนครนายก ระยองฉะเชิงเทราสระแก้วนะครับผมก็สามารถ โทรหรือ add ไลน์นะครับผมโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก สอง สี่ หก หก สอง สอง สองนะครับ ก็เป็นผมจะเป็นคนรับเองนะครับผมแล้วก็หรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดหรือเกี่ยวกับงานก่อสร้างอะไรพวกเนี้ย สามารถนัดเข้ามาโทรหาสอบถามผมได้เลยนะครับ หรือว่า <laughs> อยากจะนัดเข้ามาดูหน้างาน ก็ยินดีครับผมยินดีให้เข้ามาดูหน้างานทุกหลังเนาะ เราทำงานแล้วก็ตรงไปตรงมาไม่ได้มีความลับไม่ได้อะไร ผิดแล้วก็แก้ไขเป็นปกติ นะครับ นี่ อันนี้ก็ให้ผมจะให้ซ่อมรั้ว ให้ซ่อมรั้วกับป้ายนิดนึงโอเค ด้วยพื้นที่ค่อนข้างมีจำกัดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยว ช่างช่างอยู่ไหน มาอันนี้อันนี้ช่างเน็ตเป็นหัวหน้า อันนี้ผมผมให้เป็น ถือว่าช่วยค่าทำความสะอาด <laughs> ข้าวข้าวนะครับผม ก็ฝากด้วยฝากช่างเน็ตด้วยช่างเน็ตเป็นกำลังหลักเนาะ ดูแลบ้านให้ลูกค้าให้ดีๆแล้วกันเนาะ เห็นไหมทำแป๊บเดียว มันก็โล่งนะโล่งเราสบายเรา ไปสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับช่างเน็ตเดี๋ยวผมกลับเอ้ยเดี๋ยวผมไปที่อื่นต่อ ไปที่อื่นต่อโอเคไปแล้วครับ สวัสดีครับ